สวัสดีครับ DMC Combat วันนี้ก็จะพามาทำความรู้จักกับดันเต้ปืนไฟหรือว่าดันเต้ Gunslinger ของเรากันนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิว หรือมาบ่นดี <laughs> คลิปนี้ก็จะมารีวิวดันเต้ให้ดูกันนะครับว่าความสามารถ passive ของเขาตั้งแต่ S บวก อี เอ็กซ์ มีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ความสามารถของอาวุธปืนศูนย์ดาวถึงสี่ดาวมีความสามารถอะไรนะครับ แล้วก็ภาพรวมตัวละครของเขามีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมหามาที่เกี่ยวกับตัวละครของเขานะครับ วันนี้ก็จะพามารับชมเนาะมาบ่นให้ฟังกัน เรามาเริ่มจากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเขากันละกัน อยากให้เพื่อนๆรู้ไปด้วยกันเนาะเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับอ่าดันเต้ปืนเนี่ยครับ โมเดลตัวละครของเขาเนี่ยเขาเขาจะได้มาจาก Devil May Cry ภาคสองนะครับอ่าดูจาก skin skin แฟชั่นของเขาจะมี skin นี้อ่า skin นี้จะได้จะเหมือนกับโมเดลของ Devil May Cry ภาคสองนะครับ Devil May Cry ภาคสอง ถ้าเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับ Devil May Cry ก็น่าจะทราบเนาะว่าเกมภาคสองเป็นเกมที่ค่อนข้างล้มเหลวเนาะแล้วก็ Devil May Cry นักล่าปีศาจผู้ใช้ปืน <laughs> ภาคภาคสองเขาจะใช้ปืนเป็นหลักเนาะเหมือนเขาเอามาล้อเลียนเลยอะดันเต้ปืนก็เอา skin ภาคสองมาเอามาล้อเลียนเออนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ตลกดีสำหรับผมผมก็อยากมาแชร์เพื่อนๆทราบโอเคเรามาเริ่มจาก mechanic rank ต่างๆของเขากันนะครับอ่าโอเคเริ่มจาก S บวกนะครับ S บวกก็เห็นได้ชัดเลยเนาะว่ายิงปืนเลเซอร์แล้วก็จะได้ความเสียหายธาตุไฟขึ้นมาสร้างความเสียหายธาตุไฟขึ้นมาเพิ่มนะครับอันนี้ก็จะชัดเจนตรงนี้ สอง เอส นะครับ สอง เอส ก็คือการเพิ่มอัตรา critical นะครับหรือว่า critical damage เนาะตามแต่อาวุธที่เราใช้กันโอเค สอง เอส บวกนะครับ สอง เอส บวกก็คือสร้างความเสียหายธาตุไฟเพิ่มขึ้นเนาะเหมือนกับ S บวกเลยคล้ายๆกันเลยโอเค สาม เอส จะเห็นชัดเจนหน่อย สาม เอส นะครับคือการโจมตีแต่ละครั้งของเขาเนี่ยแต่ละ skill ของเขาเนี่ยจะเพิ่ม เอ็ม พี Mana ขึ้นมาหนึ่งเท่าตัวนะครับหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกการโจมตีแยกการโจมตีแยกก็คือ skill ย่อยของเขานะครับจะเพิ่ม อ่า mana เพิ่มขึ้น โอเค สาม เอส บวกนะครับ สาม เอส บวกก็คล้ายๆกับ สอง เอส บวกกับ หนึ่ง เอส บวกเลย คือการเพิ่มความเสียหายธาตุไฟเนาะ ถ้าเรายิงปืนเลเซอร์ อ่า มาดูกันที่ อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ นี่จะชัดเจนหน่อย คือเขาจะเพิ่มความเสียหายทักษะทั้งหมดของคุณเพิ่มขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบดื้อๆเลย แล้วก็ได้ทำให้ ulti ของเราแรงขึ้น หรือไอ้ท่าปืนคกของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ โอเค ผมย้อน ย้อนกลับไป สาม เอส นิดนึง สาม เอส ของเขาก็จะมี ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ข้าม อ่า สาม เอส ของเขา เขาก็จะ จะทำให้ปืนคกของเราแรงขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ สองชั้น โอเค ไปดูในส่วนของอาวุธ อาวุธนะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนาะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวละคร แล้วก็ความสามารถของเขา อ่า ศูนย์ดาวถึงหนึ่งดาวเนี่ยจะแตกต่างจากตัวอื่นพอสมควรนะครับ คือศูนย์ดาวหนึ่งดาวเนี่ยเขาจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเป็นศูนย์ดาวก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นหนึ่งดาวก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า หลังจากโจมตีถูกเป้าหมายเนี่ยครับ จะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดนเหมือนกับเป็น debuff ทำให้เราโจมตีธาตุไฟแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เหมือนกับเราต้องโจมตีด้วย skill ย่อย skill ย่อยก็คือ skill นี้ อ่ะ skill พวกเนี้ยครับ เราจะทำให้ติด passive ของ อ่า ศูนย์ดาวถึงหนึ่งดาว ทำให้แบบว่าเราโจมตีธาตุไฟแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไปลอง ไปลองทดสอบมาให้เพื่อนๆดูแล้ว แต่ว่ามันไม่ชัดเจนจริงๆครับ มัน อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆมีความรู้ก็เสริมให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็พยายามลอง test แล้วก็หาข้อมูลมาพอสมควร แต่ว่าเท่าที่เข้าใจก็ประมาณนี้จริงๆครับ โอเค มาดูใน สาม สองดาวกับสามดาวกันนะครับ สามดาวกับสองดาวเนี่ย ตัวนี้จะมีความสามารถที่โดดเด่นเป็นพิเศษเหมือนกัน คือถ้าเราใช้ปืนเลเซอร์เนี่ยครับ เราจะได้ buff คำว่าไม่เลวขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น ถ้าผมจำไม่ผิด สองดาวมันจะได้มา สามชั้น ถ้าเป็น สามดาวก็ได้มาหกชั้นนะครับ ความสามารถของไม่เลวก็คือเราจะลดความเสียหายที่ได้รับเนาะลง แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยจะมีความสามารถอยู่ประมาณ สิบ วินาที หมดแล้วก็รอ สิบ วินาทีแล้วก็เติมใหม่ โอเค ประมาณนี้ มาดูในส่วนของ อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ หลังจาก Gunslinger ของเราเปิดใช้ทักษะสุดยอดนะครับ เข้ามาถึง skill ulti เนาะ skill ulti ของเราจะเพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ buff ความเสียหายธาตุไฟให้กับทั้งทีม เป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ โอเค อาจจะไปไวนิดนึงนะ เพราะว่าข้อมูลที่หามาก็ประมาณนี้จริงๆ ผมไม่ใช่เมนตัวของเขาเนาะ ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆฟัง เพิ่งกดมาเลยเนี่ยพี่เจมของเราเพิ่งกดมาเป็น อี เอ็กซ์ เลยก็เลยรีบมารีวิวให้เพื่อนๆฟังตามคำขอกันนะครับ โอเค มาดูภาพรวมตัวละครของเขากันก่อน ภาพรวมตัวละครของเขานะครับ ตัวนี้จะมีอาวุธที่ใช้อยู่ สาม รูปแบบ คือปืนพกนะครับ แล้วก็ปืนลูกซอง แล้วก็ปืน อาร์ พี จี เนาะ ในภาพรวมตัวละครเนี่ย ผมดูแล้วความสามารถที่โดดเด่นคือการละลาย stack ละลายเกาะช่อง stack เล็กๆๆๆอะครับ อันนี้ตัวนี้ทำได้ดีมากเลย แล้วก็จุดไฟ จุดไฟหมายถึงการโจมตีแล้วแบบว่ามันติด skill ธาตุไฟเลยอะครับ อันนี้แสดงจะเห็นได้ชัดกว่าเนาะ แล้วก็ ที่ผมอยากให้เห็นเกี่ยวกับตัวละครของเขาเลยเนี่ย ที่อยากให้เพื่อนๆทราบแล้วก็แบบว่าคนที่คิดจะกดมาใช้แล้วก็ต้องรับรู้ก่อน คือตัวของเขาเนี่ยจะค่อนข้างจุกจิกในเรื่องของ buff ต่างๆ พอสมควรเลยครับ เพราะว่า buff ของเขาเยอะมาก เยอะจริงๆ และ buff แต่ละ buff มีเวลาน้อย น้อยจริงๆครับ ตัวนี้ก็ต้องเลี้ยง buff แล้วก็ใช้ท่า คิว ที อี ออกมาใช้ออกมาเล่นกัน พอสมควรอาจจะยืนบวกยืนเดี่ยวไม่ค่อยได้ แต่ว่า damage จ่ายแล้วก็แรงมาก แรงจริงๆ แรงกว่า ถ้าเป็นจ่าย damage อะแรงกว่า ความจ่าย damage ต่อเนื่องเนาะ หมายถึงแบบว่ายืนยิงยืนสู้เนี่ย แบบว่าตอนนี้จะจ่าย damage ได้ดีกว่าดันเต้เจ้าชาย แต่ว่าถ้าเป็น damage แบบฮิตเดียวจะสู้เจ้าชายไม่ได้ โอเค แล้วก็ทีมที่ใช้นะครับ ทีมที่ใช้ที่แนะนำเลยจะมีดันเต้กระบองไฟ แล้วก็ดันเต้ดาบคู่เนาะ ตัวนี้จะ คิว ที อี ด้วยกันได้สักสามคนเลย อ่า ผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูคร่าวๆกันแล้วกันเนาะ โอเค คลิปนี้จะออกแนวมาบ่นนะ เพราะว่า <laughs> ผมลองเล่นแล้วผมไม่อินกับตัวเขาเท่าไหร่ ยาก เล่นยาก อ่า เพื่อนๆลองสังเกตตรงใต้หลอดเลือดของเขานะครับ stack rank หรือว่าแบบ buff เยอะมากเลย เพื่อนๆลองสังเกตดู ถ้าเล่นกับพวกดันเต้ไฟแบบนี้จะโอ้โห buff สองแถวได้มั้ง นี่เราจะมาบ่นนะครับ ไม่ได้มารีวิว เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม buff เยอะมากเยอะจริงๆเห็นไหมครับ buff เยอะมาก แล้วเราต้องเลี้ยง buff อะเพื่อให้โจมตีแต่ละอันแรงขึ้น นี่อันนี้ถ้าหากินเขาแรงแบบแรงจริง แต่ว่าเราต้องมาเลี้ยง buff แล้วเวลาเราเล่น เอ่อ เอาไปลงหออย่างเงี้ย ถ้าเป็นหอต่ำๆก็พอ พอเล่นได้แต่พอสูงขึ้น ความรู้สึกผมเหมือนเล่นยาก เล่นยาก ด้วยความที่เราไม่ได้เก่งกว่าเขาด้วยเนาะ ถ้าคนชอบก็อาจจะแบบว่าทำความเข้าใจแล้วก็เล่นตัวเขาได้ดีเนาะ ส่วนผมผมรู้สึกว่า อ้าว เล่นยากมาก ตัวนี้จับครั้งที่สามเองมั้งเนี่ย เล่นยากมาก เล่นยากตัวเลี้ยง buff อะ แต่ว่าจ่าย skill ง่าย ทำความเข้าใจง่าย อ่า นี่ ถ้าหากินเลเซอร์เขา นี่ ท่านี้ต้องใช้ให้คล่องแล้วก็ชำนาญนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นเขาเนาะ นี่ ถ้าเรายิงแบบจนหมดหลอดเนี่ย เราจะได้มานาเต็มพอดี แล้วเราก็จะ ulti ได้ อ่า แต่พอ พอเราเล่น ถ้าเราอยากจะใช้ท่าเลเซอร์อะครับ มันจะมีข้อเสียอีกคือการขยับตัวไม่ได้ เดี๋ยวผมแสดงให้เพื่อนๆดู ถ้าอยากจะยิงเลเซอร์เราต้องทำให้รูปตรง skill ย่อยของเราเนี่ยเป็นรูปนี้ถึงจะใช้เลเซอร์ได้ อ่ะ พอเราใช้เลเซอร์ปุ๊บมันเป็นเป้านิ่งเลย เห็นไหมครับ ถ้าเรายิงไม่โดน monster ก็คือเสียเปล่า เสียเวลาเปล่า เสียแบบ เสียเวลาแล้วก็จ่าย damage ไม่ได้ เราต้องยิงให้โดน แล้วถ้าเราใช้ตัวนี้เหมือนกับเวลาเรายิงมันจะเหมือนกับเป็นเป้านิ่งเนาะ แล้วเวลาเราโดน creeper ถ้าเราโดน creeper มาอย่างเงี้ย โอ้โห ฉ่ำเลยโดนเป้านิ่ง โดน creeper โดนอะไรที่มัน warp มาตี อ่ะ เดี๋ยวผมไปลงหอให้เพื่อนๆดูจะเห็นภาพชัดกว่า แต่ตัวของเขาเขามีเหมือนเป็นเกาะคือ ulti เอ้ยไม่ใช่ ulti ขออภัย อ่า อาวุธเนาะ สองดาว สามดาวของเขาอ่ะ เราก็ต้องมานั่งดูว่า stack เรามีไหมเนี่ย ดูตรงโล่รูปโล่ข้างๆเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม มันจะมีเลขหกเนี่ย เราต้องมาคอยสังเกตตัวเนี้ยว่ามันมีไหม สิบวิมันจะขึ้นมาให้นะครับ มันจะช่วยลดทอนความเสียหาย ถ้าไม่มีก็คือฉ่ำตายห่า อ่า เดี๋ยวผมไปลงหอไฟให้เพื่อนๆดูกัน มาบ่นให้ฟังเนี่ย สำหรับคนที่ เล่นไม่เป็นเหมือนผมเนี่ยผมก็จะมาบ่นให้ฟังเออถ้าเพื่อนๆคนไหนเก่งแล้วก็ ช่วยคอมเมนต์บอก เทคนิคการเล่นหน่อยนะครับผมไปดูแอดมินคิตตี้แล้วผมทำตามแล้วไม่รอดครับพี่ <laughs> โอเค อ่ะเพื่อนรอบกองเขาจะ ไปกีบิคอนเนาะอ่ะ ตัวเขาก็ยืนเดี่ยวไม่ได้ต้อง คิว ที อี มาใช้เหมือนกัน หอเด่นๆตอนนี้เป็นหอธาตุไฟนะเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเริ่มเล่นใหม่แล้วก็ อยากได้ตัวผมแนะนำเป็นธาตุไฟ เล่นธาตุไฟก่อน ถ้าเป็นหออื่นหนึ่งคนอื่นเขาเอาไปกินหมดแล้ว เอาเล่นธาตุไฟดีกว่าธาตุไฟ ยังมีคนเล่นน้อย อืม เห็นไหม จะโดนไอตัวแบบคล้ายๆพวกเนี้ย คอยหลอยเราเห็นไหมเกาะเกาะลด damage เริ่มลดลงเรื่อยๆแล้ว ถ้าไม่มีนี่ก็คือ ขนมเค้กดีๆนี่เองขนมหวาน อ้าวโดนล็อกอีก เวรกรรม รีวิวอยากกูขายหน้าดูว่ามันก็ตายกูหน่อย ก็แต่แรงนะถ้า คิว ที อี ของเขาแรงมาก
Now I'm fired up.
ทีนี้จะหาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือว่าเทคนิคการเล่นมาให้เพื่อนๆต้องขออภัยด้วยครับผม ผมไม่ทราบจริงๆผมบ่นให้ฟังเลยใครเล่นเป็นก็มาสอนผมด้วย ด้วยความที่เราไม่ใช่เมนหลักเนาะแล้วก็ ผมไม่ได้ อินกับตัวเขาขนาดนั้นแต่ว่าตัวเขามีเสน่ห์นะ เป็นปืนยิงไกล แล้วก็ท่าเล่นของเขาเท่มากอะ ถ้าใครเบียวปืนก็ เป็นตัวที่น่าสนใจแต่ว่าผมไปเบียว เบอร์จิลซะแล้ว แต่ปืนเขาเท่ดีนะ มาบ่นให้ฟังเกมนี้มาบ่นให้ฟัง <laughs> ใครเล่นเป็นก็มาสอนด้วย แต่ damage ใช้ได้เลยนะครับ ว่าดูดิ buff สองแถวอะ ต้องมาคอยเลี้ยง buff อะใครจะเลี้ยงอะ ใครจะเลี้ยงก็เลี้ยงนะกูไม่เลี้ยงหรอก <laughs> buff มันเยอะเกินแล้วทำให้ผมมาทำความเข้าใจ แต่ละ buff ยาก อันนี้ เป็นข้อเสีย เนาะ คิดว่าเป็นข้อเสียสำหรับเล่นมือใหม่หรือว่า อยากจะเล่นตัวของเขานะ รู้สึกว่าเป็นข้อเสีย ที่แบบว่า เห็นให้เห็นแล้วกัน ถ้าเราสมมติเราอยากเล่นให้เก่งเราก็ต้องเลี้ยง buff แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับแต่ละ buff ของเขาใช่ไหมครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่า buff มันเยอะเกิน มันเลยทำให้เรา ทำความเข้าใจกับตัวเขายากแล้วก็ เล่นได้ยากพอสมควร โอเคสำหรับเพื่อนๆที่ อยาก กดมาใช้นะครับหรือว่าอยาก เล่นปืนเท่ๆหล่อๆก็ สามารถกดมาใช้ได้ ประโยชน์ของเขาหลักๆก็ เท่าที่เห็นเนาะ คือการยิงแล้วติด stack ธาตุไฟเลยแล้วก็ ลดทอน ไอ้พวกเกาะ stack ได้ง่ายได้ไวนะครับแล้วก็จ่าย damage ได้รุนแรง ต่อเนื่องแล้วก็ เล่นได้คล่องมือ ข้อเสียก็อย่างที่ผมบ่นไปเนาะคือ buff มันเยอะเกินแล้วก็ ทำให้เราทำความเข้าใจกับตัวละครเนี่ยได้ยากแล้วก็ อ่า ยังไงดีอะสำหรับผมก็เล่นยากพอสมควร แต่สำหรับเพื่อนที่แบบว่ามีใจรักแล้วก็ ชอบตัวละครของเขาก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีสำหรับ เพื่อนๆที่อยากเล่นนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ